คุณกำลังอยู่กับไทบ้านบันเทิงโชว์ บางวันเลาะ บางวันก็ไม่เลาะ วันนี้สิพาพี่น้อง ไปชมบรรยากาศท้องทุ่งนาเดือนมีนาคมจ้า ใต้ต้นสะแบงคิดฮอดยามแลงยังอ่อนซอน ใจน้องนี้หำหอน คิดถึงคำวอนวาจาของอาย กลับคืนมาหา ในวันที่สายเกินไป อายคงหนีไปมีฮักใหม่ เห็นใจคนรอบ้างบ่น้ออาย โอ้ยพี่น้องช่วงนี้อากาศอบอุ่นอบอุ่น ช่วงเดือนมีนาคมพี่น้อง อบอุ่นมากค่ะ 37 องศาพี่น้อง ท้องไร่ท้องนาก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ทางพี้ก็สิเป็นต้นบักบกพี่น้องกำลังปลงดอกปลงใบใหม่ แมงกะแดงแมงหัวช้างน่ะสิหลายหลายเดะนี่ เดี๋ยวข้อยเห็นอีแม่ใหญ่เลาพู้นๆกำลังเอาไม้สาวนะ แหย่มดแดงกับแหย่แมงหัวช้างแมงกะแดงพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อ นู่นนี่แม่ใหญ่เลากำลังไปหาแมงกะแดง หน้าแล้งแบบนี้แมงกะแดงแมงช้างน้อย แมงกะแดงแมงช้างน้อยมันก็มาหากินใบไม้กันเนาะพี่น้องเนาะ นู่นน่ะดูสิ ตอนนี้อากาศก็จะเป็นประมาณ 30 กว่าองศา ทุ่งไร่ทุ่งนาต้นไม้ ก็จะออกดอกออกลูกนะคะ วัวก็จะชาวบ้านก็จะมาผูก กินหญ้าเล็มหญ้ากลางทุ่งนาพี่น้องนี่นี่นี่ งัว เนี่ยต้นสะแบงนาก็พากันออกดอกออกลูก แดงเต็มต้นเลยจ้า เสียงนกกาเหว่าก็วู้วาววู้วาวเลย ด้านหน้าก็จะเป็นทุ่งปอเทือง สิซูมให้เบิ่ง แดง เต็มต้น เดี๋ยวลมฤดูร้อนมาบัดนี้พี่น้อง บักพิณนี่เนาะก็สิปลิวไปกับลมบัดนี้ พัดติวๆๆๆไปเลยจ้า ในขณะที่กำลังถ่ายทำคลิปนี้อยู่พี่น้อง กลิ่นดอกไม้ป่าตลบอบอวลไปเลยจ้า ว่าจะเป็นดอกลำดวน ดอกสะแบง ดอกบักหว้าพี่น้อง ดอกบักมุงมัง โอ้ย หอมแฮง เอาแล้วพี่น้อง ต้นบักหว้าในตำนานจ้า ออกดอกเต็มต้นเลยจ้า ตอนน้อยๆ นี้ไทบ้านก็จะมาขึ้นต้นนี้แหละพี่น้องเอ้ย ตอนแรกนะลุ้นมากเลยนะ ว่าทำถนนคอนกรีตจะโดนตัดไหม ปรากฏว่ายังอยู่คือเก่าพี่น้อง นี่แหละ แต่ก่อนมาผูกงัวผูกควายแถวนี้เลยจ้า กินบักหว้าต้นนี้เลย หอมจนวินเลยพี่น้อง เดี๋ยวเวลาออกลูกนะ จะมาถ่ายทำอีกทีหนึ่งนะ โอ้โอ โอโอนอ โอโอ โอโอนอ โอโอ โอโอนอ มนต์เสน่ห์อีสานใต้ ช่วงฤดูร้อนเย้ายวนไปหมดเลยพี่น้อง ดอกไม้ป่าหอมจนวินเลยจ้า มองไปทางไหน ในท้องทุ่งนาก็จะสีแดงแบบนี้ สองข้างทางเลยพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมไทบ้านบันเทิงโชว์ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า